สวัสดีครับ วันนี้มาชมเหรียญหลวงพ่อคูณปี สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ รุ่นนี้นะมีหลายบล็อกครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกนวะหูขีดนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมบล็อกที่นิยมกันลำดับที่สองรองจากบล็อกนวะไหลจุดนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าจุดไหนที่เรียกว่าบล็อกนิยมลำดับที่สองนะครับ ชมด้านหน้าเหรียญก่อนนะครับ เหรียญนี้มีรอยจานเดิมๆครับ สภาพผ่านการใช้มานะครับ ผิวเปิดเล็กน้อยครับ แต่มีรอยจานเดิมๆครับ ต่อโค้ดปลทชัดๆนะครับ ปริสุทโธ พื้นผิวเหรียญก็มีรอยเปิดบ้างเล็กน้อยนะครับ เหรียญนี้ก็มีรอยจานนะครับ รอยจานเดิมๆ สวยงามครับ อาจจะส่องยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าพระอยู่ในเลี่ยมครับ ตัวหนังสือติดคมชัดนะ พื้นผิวแห้งครับ ดูง่ายครับ เดี๋ยวพลิกไปดูด้านหลังเหรียญกันครับ ผิวเหรียญยังดำอยู่นะครับ ยังดำเข้มอยู่ แต่ในจุดที่สูงนะครับ หรือจุดที่เป็นนูนตัวหนังสือเนี่ย ก็จะมีรอยสัมผัสนะครับ ผิวรมดำหลุดไปบ้างนะ เป็นธรรมชาติของเหรียญสภาพผ่านการใช้มาครับ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่ายังดีอยู่นะครับ มาชมกันนะครับว่าจุดไหนที่เรียกว่าบล็อกนิยมลำดับที่สอง สังเกตดูนะครับ อ่า ด้านนี้ชัดเลยครับ สังเกตดูจะมีเส้นนูนใต้คำว่าอำเภอนะครับ อำเภอเมือง นี่ครับ พลิกให้ดูชัดๆครับ มีเส้นนูนใต้คำว่าอำเภอนะครับ เส้นแบบนี้คือบล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยมซึ่งมีสองบล็อกด้วยนะ บล็อกนิยมเนี่ย มีบล็อกนวะไหลจุดกับมีบล็อกนวะหูขีดนะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกนวะหูขีดครับ มาชมกันนะครับ จุดไหนที่เรียกว่าบล็อกนวะหูขีดครับ ถ้าเป็นบล็อกนวะไหลจุดจะราคาแพงนะครับ แพงลำดับที่หนึ่งเลย ถ้าหูขีดเนี่ยก็ลองลงมานะครับ สังเกตดูนะครับ บริเวณหูหลวงพ่อคูณ หูด้านซ้ายนะครับ ขวามือของเราครับ เดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับ หาทิศทางนิดนึงนะครับ หามุมชัดๆครับ พระอยู่ในเลี่ยมจะให้ดูยากนะครับ จะถ่ายคลิปยากหน่อยครับ เสียเวลานิดนึงนะครับ ท่านที่รู้แล้วไม่เป็นไรนะครับ ผู้ชมที่ยังไม่รู้ ก็ดูจุดนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ด บล็อกนิยมลำดับที่สองก็คือบล็อกนวะหูขีดนะครับ ผู้ชมจะได้รู้ราคาพระไปในตัวนะครับถ้าเป็นบล็อกนวะไหลจุดจะราคาสูงที่สุดนะครับส่วนบล็อกนวะหูขีดเนี่ยจะราคารองลงมาสังเกตดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมวงสีแดงๆนะครับวงอยู่ในบริเวณพื้นที่สีแดงนะครับ จะเห็นมีเส้นขีดอยู่นะครับจุดนี้เลยครับที่เรียกว่า บล็อกนวะหูขีดนะครับเหรียญสภาพผ่านการใช้มานะครับผิวเปิดนิดหน่อยนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ย ถือว่ายังสวยอยู่ครับเป็นบล็อกนิยมลำดับที่สองเลยครับ ฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพระเครื่องให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ